จากเดิมเลยใช่ไหม
ก็ ค่อนข้างเยอะนะเอาจริงๆเฟิร์สว่า <laughs> เพราะว่า จากที่พูดเยอะๆตอนนี้ก็คือไม่พูดเลยด้วยตัวบทของตัวละครครับก็คือพูดน้อยมากครับ
อืม อืมเรียกได้ข่าวว่าคุณแบบทุ่มเทแล้วเครียดมากเลยนะกับภาพยนตร์เรื่องนี้
ครับ ใช่เพราะว่าปกติเราเวลาเราถ่ายซีรีส์หรือถ่ายละครอะไรอย่างเงี้ยครับเราจะถ่ายตอนเช้าแต่อันนี้คือเราจะต้องถ่ายตอนกลางคืนอย่างเช่นแบบเราถ่าย6 โมงเย็นจนถึง6 โมงเช้า
อืม
เราต้องถ่ายให้ทันซีนที่เขากำหนดมาอย่างเงี้ยเพราะว่าถ้าเกิดสว่างปุ๊บก็ถ่ายไม่ได้แล้วอย่างเงี้ยครับ
เรียกได้ว่าช่วงระหว่างถ่ายทำเนอะเราก็มีการเดินทางไปต่างประเทศกับแฟนๆแบบ ค่อนข้างหนักไหมในการ
ใช่
manage จัดการ
หนักหนักมากเลยครับเพราะว่าเหมือนกับสมมุติว่า คือเรายังไงเราต้องให้คิวของกองก่อนอย่างเงี้ยครับแล้วถ้าสมมติว่ามีงานแทรกเราก็อาจจะแบบขออนุญาตทางกองนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเราก็สัญญาว่าเราจะกลับมาให้ทัน
อืม
ซึ่ง ก็ <laughs> ทันครับทันแต่ว่าอาจจะเหนื่อยบ้างแต่ว่าก็เราอยู่ในช่วงวัยทำงานอะเนาะพี่เนาะมันก็สร้างตัวไว้สร้างตัวก็
เออ
มีอะไรทำก็ทำครับ
อ่าอยากเห็นตัวอย่างมาเมื่อกี้แบบค่อนข้างพอใจไหมกับผลงาน
พอใจรู้สึกอยากดูเพราะว่ามันก็เป็นเรื่องแรกเนาะเป็นหนัง horror อะไรอย่างเงี้ยครับก็อยากรู้ว่าตัวเองตอนที่แสดงตอนที่แบบกลัวอะไรแบบนี้มันเป็นยังไงบ้างครับ
อ่ะให้เฟิร์สฝากแฟนๆหน่อยสิ 29นี้แล้ว
ครับ ครับผมก็ 29 สิงหาคมนี้นะครับผมก็ EXIT ครับสามารถดูได้ทุกโรงภาพยนตร์แล้วนะครับผมอยากจะบอกว่า สนุกอย่างแน่นอนครับมันลุ้นแล้วก็ระทึกแบบเขาเรียกว่าทุกๆทุกๆฉากเลยแล้วก็มีหลายฉากที่เรียกว่า เฮ้ย spoil ไม่ได้เนาะก็ อยากจะฝากทุกคนดูแล้วกันครับผม
อ่าเป็นไงคะวันนี้กำลังใจดีไหมคะ
ครับ ดีมากจริงๆขอบคุณเพื่อนๆมากๆเลยที่วันนี้แบบมากันเยอะมากไม่นึกว่าวันนี้เพื่อนๆจะมาเยอะขนาดนี้ครับขอแบบขอบคุณมากๆเลยครับ
เห็นแบบมีกำลังใจสำคัญมาด้วยหรือเปล่าวันนี้มันเลยกำลังใจดี
อ๋อ ใช่มีครับมีจริงๆมีก็ไม่คิดว่าพี่เขาจะมาใช่
อ่ะพี่ยังไม่ได้พูดเลยนะใครนะ
อ้าวก็เขาไอ้นี่เขามาถึงแบบว่าห้องแต่งตัวอย่างงี้เขาบอกเอ้ยแบบแต่งหน้าด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็เลย
เออ เออ
เออก็มาด้วยกันครับ
เอออ่ะสรุปคุณมาด้วยกันเหรอ
ใช่ <laughs> เออ
เฟิร์ส
ก็คือพี่เขาแบบว่าบอกว่าแบบเฮ้ยเขาอยากมางานเราอยู่แล้วด้วยอะไรแบบเนี้ยครับอืม
อ๋อ พูดชื่อได้ไหมพูดชื่อได้ไหม
พูดได้พูดได้ครับ
อ๋อเขาเอาดอกไม้มาให้หรือเปล่า
เอามานะครับแต่ว่า ยังไม่ค่อยได้คุยอะไรกันมากเพราะว่าเหมือนกับเขาบอกว่าเอ้ยงานนี้งานเราให้เราแบบ enjoy กับงานไปก่อนเลยใช่ครับ
อ่าเห็นล่าสุดไหม พี่ไปไปออกรายการสามแซ่บ
เห็น
เป็นยังไงบ้าง
ก็ <laughs> ไม่นึกว่า
ยังไงเรือยอชต์ของเรามันเป็นยังไงเฟิร์ส
คือพี่เขาพายเก่งมากเขาติดเทอร์โบเลย <laughs> จริงๆโอ้ยพี่เขาเก่งเนาะแบบเก่งมากเลยน่ารักมากจริงๆนิสัยดีมากนะแบบ หลายครั้งแบบเขาแบบอย่างงานล่าสุดเนี้ยครับก็เพิ่งกลับมาเขาก็ถามแบบทักมาถามส่วนตัวแบบเออเนี่ยแบบเป็นไงบ้างเหนื่อยไหมโอเคหรือเปล่าอย่างเงี้ยครับก็จริงๆขอบคุณมากจริงๆผมก็บอกไปว่าพี่ต้องดูแลตัวเองนะเพราะว่าพี่อะทำซีรีส์ของเขาแวมครับก็เขาค่อนข้างไม่ได้นอนนอนน้อยมาก แล้วนอนน้อยแล้วตัวเองยังไปยิมอีก
อืม
อะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบเฮ้ยนอนนอนพักผ่อนเยอะๆยิมเดี๋ยวค่อยไปก็ได้
ไปยิมแล้วก็ยังมาไลฟ์กับเราอีกนะมันยังไงดิ
ใช่พี่เขา <laughs> เขาบอกว่าแบบเขาชวนประมาณว่าเออน้องช่วงนี้ทำอะไรไลฟ์กันเปล่าอะไรอย่างเงี้ยแล้วบอกเฮ้ยแบบเราไลฟ์ด้วยกันได้เหรอพี่อะไรอย่างเงี้ยพี่ก็บอกเฮ้ยได้สิแบบนานๆทีลองดูอะไรอย่างเงี้ย
อ้าว อ๋อ เออแล้วคุณเห็นเขาเสื้อที่เขาใส่เปล่าเฟิร์สทั้งใจเลยนะ
เซอร์ไพรส์ ไม่นึกว่าจะใส่เหมือนกันแต่ถ้าใช่จริงๆผมก็ลืมเหมือนกันว่าเฮ้ย
จริงเหรอ
เราก็มีเสื้อพี่เขาแต่ตอนนั้นจะลุกไปมันก็ไม่ได้เราท่อนบนเราดูดีแต่ท่อนล่าง
เออเฮ้ยแต่เขาเตรียมพร้อมมาเลยนะ
พอมาก นี่ไงเขาติดเทอร์โบเก่ง
เออ
ใช่เขาติดเทอร์โบ
เออแต่เขาลงรูปคู่เรารัวรัวรัวเลยนะมันยังไงสิ
ครับ <laughs> เขาติดเทอร์โบเก่งแล้วพายเก่งเกินเป็นหัวหน้าเรือเป็นหัวหน้าเรือเป็นกัปตัน
เออ เออ แล้วแต่เราเป็นยังไงตอนนี้แฟนๆแบบ feedback เป็นยังไงบ้างมาทางเรา
ก็แฟนๆก็มีเชียร์เชียร์แบบแท็กมาเยอะเหมือนกันบอกว่าแบบเฮ้ยแบบลองเล่นซีรีส์ด้วยกันสักเรื่องไหมอะไรแบบเนี้ยก็ เดี๋ยวรอ
มีโอกาสไหมมีโอกาสไหม
เอ่อ รอดูดีกว่าครับ
อุ้ย
รอดูในอนาคตว่าแบบจะเป็นยังไงบ้างใช่แบบเคมีได้ไหมอะไรแบบนี้ครับ
อ๋อ เออแล้วพี่ไปเขาบอกว่าอยู่กับเราแล้วแบบมันจะแบบสบายใจอะไรอย่างเงี้ยน้อง
เออผมว่า มันเป็นความแบบคือผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับเพราะว่าแบบเราก็คุยกันได้แบบหลายเรื่องอะไรเงี้ยแบบว่า deep talk บ้างอะไรเงี้ยครับมันก็สบายใจผมคิดว่าแบบเขาก็จริงๆเขาเป็นพี่ที่ดีเลยนะ
ๆอืม
แบบ คุยได้ด้วยความที่พี่เขาโตกว่ามากอะไรเงี้ยแล้วเขาแบบประสบการณ์ชีวิตเขาแบบเยอะอยู่ในวงการอะไรเงี้ยเขาก็แบบ ให้ความเขาเรียกว่า ให้แบบให้ความรู้เราได้แบบบางอย่างอะไรแบบเนี้ยแบบบางอย่างเราแบบไม่แน่ใจว่าเรื่องบทเนี้ยเราควรทำยังไงเราแบบเราลองถามพี่เขาไปพี่เขาแบบเฮ้ยเนี่ยน้องลองทำอย่างนี้บางทีแบบเขาก็แบบอ่ะมานั่งตรงเนี้ยแล้วก็แบบมานั่งคุยกันไหนลองเล่นบทนี้ให้ดูซิแล้วเราพอเราเล่นไปเขาก็แบบอย่างนี้ไม่ได้ ไหนลองพี่ลองปรับอีกนิดนึงอะไรเงี้ยบางทีเขาก็เล่นให้เราดูแล้วแบบอ่ะไหนลองทำซิไหนลองทำในแบบตัวเองอะไรเงี้ย
นี่เหมือนเรามี acting coach ส่วนตัวเลยนะ
ใช่แล้วก็จริงๆพี่เขาก็สอนภาษาด้วยนิดนึงเพราะแบบเราบอกว่าเฮ้ยพี่
เขาสอนภาษาอะไรภาษาหลักหรือเปล่า
<laughs> นั่นแน่ <laughs> คือ <laughs> ไปไงต่อดี
สรุปเขาสอนภาษาอะไร
<laughs> สอนภาษาอังกฤษ
อ๋อ
ใช่ เขาก็จะแบบเพราะว่าผมเขาก็ถามว่าช่วงเนี้ยทำอะไรอยู่บ้างผมก็จะบอกว่าแบบช่วงนี้ก็มีออกกำลังกายแล้วก็เรียนภาษาอังกฤษเขาบอกว่าเขาก็แบบช่วยสอนบ้างเล็กๆน้อยๆอะไรอย่างเงี้ยแต่เขาก็บอกว่าเฮ้ยเรายังเก่งๆอยู่นะถ้าแบบอยากพูดได้เราต้องแบบกล้าพูดออกไป
เออ เออ เรียกได้ว่าตอนนี้คือคุณสนิทกับพี่ไมค์มากๆเลย
ใช่แล้วพี่ไม้บอกว่าให้ผมอะลองพูดโทนต่ำลงดู
ยังไงหรอเขาสอนอะไรมา
แบบ แบบเขาบอกว่ามันจะได้ดูเท่ขึ้นสุขุมขึ้น
เออ
แบบสวัสดีครับแบบไม่รู้พูดไม่ถูกเหมือนกันเขาบอกลองแบบใจเย็นๆค่อยๆพูดอะไรอย่างเงี้ยใช่แล้วก็เรื่องแต่งตัวอะไรอย่างเงี้ยเขาก็สอนนะแบบว่าวันนี้ลองแต่งตัวคุมโทนไปสักโทนหนึ่งสักทางหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยก็หลายอย่างครับหลายอย่าง
เออ อ่า อ่ะสุดท้ายละอ่ะให้เฟิร์สฝากแฟนๆหน่อยกับ X4
ครับก็ฝาก Exit ด้วยนะครับ วันที่ 29 สิงหาคมนี้นะครับผมทุกโรงภาพยนตร์นะครับอยากให้ทุกคนได้ดูหนังเรื่องนี้นะครับเพราะว่ามีพี่ๆนักแสดงนำเยอะมากๆเลยแล้วก็เรื่องนี้สนุกมากๆครับอยากให้ทุกคนดูนะครับผมขอบคุณนะครับ
อ่ะ insert ค่ะ
Exit ครับ
insert